การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA Kick off ฟื้นฟูระบบไฟฟ้าภายในครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย อำเภอสรรพยา จังหวัดชัยนาท โดยมีนายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาท ผู้บริหารและพนักงาน PEA ร่วมภายในงาน ทั้งนี้ PEA ได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชน โดยฟื้นฟูระบบไฟฟ้าหลังน้ำลด เช่น การเปลี่ยนมิเตอร์อิเล็กทรอนิกส์ป้องกันน้ำท่วม การปรับมิเตอร์ให้สูงขึ้นจากพื้นดิน และติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วให้แก่ประชาชนจำนวน 200 ครัวเรือน
การใช้ไฟกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ 74 จังหวัดทั่วประเทศเนี่ยมั่นใจได้ว่าเราจะยกระดับให้มีความเป็นอัจฉริยะมากขึ้น ส่วนในภายในของผู้ใช้ไฟเองเนี่ยจะเห็นว่าไฟฟ้าได้ควบคุมมาตรฐานความปลอดภัยตั้งแต่การติดตั้งเดินสายภายในของผู้ใช้ไฟเอง ถ้าหากไม่ถูกต้องตามมาตรฐานเองแล้วเนี่ยไฟฟ้าจะไม่ติดตั้งหรือจ่ายไฟฟ้าให้กับหมู่บ้านหรือครัวเรือนนั้นครับ